บ้านเนินสะอาด หมู่ที่สอง ตำบลเมืองไผ่ แต่เดิมเรียกว่าบ้านยางเอน เพราะมีต้นยางขนาดใหญ่เอน สี่สิบห้า องศาเข้าหาถนน มีจำนวนครัวเรือน สองร้อยสิบหก ครัวเรือน ประชากร หกร้อยห้าสิบห้า คน ชาวบ้านส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และมีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเช่นเดียวกับชาวพุทธที่อื่นๆ อาชีพหลักของชาวบ้านคือทำนา ทำข้าวเม่าน้ำนม ทำข้าวหอมมะลิพันธุ์ หนึ่งศูนย์ห้า องค์กรที่มีอยู่ในหมู่บ้าน เช่น กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง คณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้าน กรรมการกขคจ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวเม่าน้ำนม กลุ่มอาชีพตำข้าวเม่า กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน การดำเนินงานของหมู่บ้าน ด้านการบริหารจัดการชุมชน การจัดทำข้อตกลง กฎระเบียบหรือข้อบังคับ และมีการประชุมจัดเวทีประชาคม เพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกัน มีการประชุมอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดเก็บและรวบรวมข้อมูลชุมชน เพื่อใช้ในการจัดทำแผนชุมชน และมีการจัดทำและปรับปรุงแผนชุมชนเพื่อการพัฒนาและการบริหารจัดการชุมชนเป็นประจำทุกปี การแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ มีการดำเนินการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบในรูปแบบของกลุ่มหรือคณะกรรมการ ด้านความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีการจัดกิจกรรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และมีกิจกรรมเพื่อป้องกันและดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคนในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ด้านสุขภาพอนามัย มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้และการส่งเสริมให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง การป้องกันโรค การรักษาพยาบาลเบื้องต้นอย่างสม่ำเสมอ โดยคนในชุมชน และไม่มีผู้เสียชีวิตจากโรคระบาด หรือเป็นแหล่งแพร่กระจายโรคระบาด ด้านคุณธรรมและจริยธรรมของชุมชน กิจกรรมส่งเสริมให้คนในชุมชนลด ละ เลิกอบายมุข และเป็นชุมชนปลอดอบายมุข คนในชุมชนไม่ติดสุรา ไม่สูบบุหรี่ และไม่ติดการพนัน ด้านการบริหารจัดการชุมชน มีการนำวัตถุดิบในธรรมชาติของชุมชน เพื่อการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ และมีการใช้พลังงานทดแทนที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมของชุมชน ด้านเศรษฐกิจชุมชนและการสร้างสัมมาชีพชุมชน คนในครัวเรือนมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นประจำ ส่วนใหญ่มีกิจกรรมการลดรายจ่ายและสร้างรายได้ คนในชุมชนมีการออมที่หลากหลาย และมีการบริหารจัดการทุนชุมชนที่มีประสิทธิภาพ ครัวเรือนมีความมั่นคงทางอาชีพ มีรายได้เพียงพอ ไม่มีหนี้นอกระบบ มีการรวมกลุ่มจากการสร้างสัมมาชีพชุมชน วิสาหกิจชุมชน โอท็อป และอื่นๆ ด้านการพัฒนาคนในชุมชนและการเสริมสร้างการเรียนรู้ มีการจัดสถานที่สำหรับเป็นศูนย์เรียนรู้ จุดเรียนรู้ที่น่าสนใจ สอดคล้องกับสถานภาพของชุมชนให้แก่คนในชุมชนและนอกชุมชน การจัดกิจกรรมถ่ายทอดสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อใช้ในการพัฒนาหมู่บ้าน ด้านความโดดเด่นของชุมชน ชุมชนมีความโดดเด่นในการดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสามารถเป็นแบบอย่างในแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนอื่นได้ เช่นกิจกรรมสามสร้าง สร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม